ครับผม ตอนนี้พี่นกกูลเราก็รอ รับ ตู้ผักหรือผลไม้อยู่นะเพื่อนๆก็ แกก็ไปนอนรออยู่ก็ สองสาม วันแล้วนะครับผม หางก็ ยังไม่มานะครับ ก็ บรรยากาศที่ร้านบ้านดอนก็ จะโล่งๆนิดนึงนะครับผมนี่ครับผม ก็รถเขาก็ไปกันจนจะหมดแล้วเนาะก็เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่นะ ส่วนของเราก็เต็มตู้แล้วนะครับผม ลูกค้าแจ้งมาว่าเขาจะใส่ให้ เต็มเย็นนี้นะครับแต่ ของมันในแผงอะมันไม่มีแล้วนะเพื่อนมันอยู่ในตู้เย็นที่เขาแช่ไว้อยู่นะไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ขึ้น วันนี้ตอนเย็นก็ พรุ่งนี้ก็น่าจะสายๆเราก็น่าจะได้ออกเย็นๆพรุ่งนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวเรา มารอดูกันนะว่า พรุ่งนี้เขาจะขึ้นให้เรากี่โมงแล้วเกษตรจะมาตอนไหนนะครับผม ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้รถ Profia สายบันเทิง Channel ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ